ต้องฟาดเออนี่ต้องฟาด
อ๋อโอเคโอเคโอเคลองดูลองดูลองฟาดดู มันเห็นมันมีไฟบนถุงมือด้วยแต่ตื่นเต้นแต่ชอบเด็กๆชอบเล่นมังกรพ่นไฟ
วันนี้มาในลุคของ
ทนายทุกวัน แต่งตัวมินิมอล
สูท
เป็นทางการสูทเชิ้ตเราอยากเป็นปังๆที่สุด อยากเป็นยายแลม
ยายแลมยายแลมเช้านี้เป็นไงบ้างคะ
สดใสมากแต่มุกไปกิน food support ไม่ทัน
อ้าว
มาไม่ทันขนมปังหมดเวอร์
ไก่ย่างหมูปิ้งไอติมโคนน้ำแก้ว
food sup
ไม่ได้กินเลย
หมดแล้วหมด
ชาไทยไม่ได้กิน
หมดหมดแล้วค่ะ
น่าจะเก็บไว้พี่ช่วงสุดท้ายนะ
เดี๋ยวมุกเดินไปเอาว่าอ๋ออันที่เก็บไว้ให้พี่นิวเดี๋ยวมุกเอาไปให้พี่นิวเอง
แต่ไม่ถึงพี่นิวนะ
ไอติมโคนไม่กินอร่อย
เห็นแล้ว มาเลยอันต่อไปขายอะไร
ถ้าเกิดถ้าเกิดเอา